กาลครั้งหนึ่งไฟ by สิงห์มาวินนี่ก็มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีครับร่างกายโอเคเลยเข้าที่เข้าทางละ
โอ้โห บิดลูกนี้ครับ
โอ้โห เอาละครับพยายามบดนะครับ เสือดุสิตนี่วางแผนนะครับ คุยกับผมก่อนขึ้นชกบอกว่ายกสามจะลุยให้หนัก อ่าจะล่อให้แอลรถหมด
หรือว่าจะมาแก้มือได้ครับ สามนาทีสุดท้ายครับแอลโอรสกับเสือดุสิตภาคที่สองครับ
ขอเรียนเชิญเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินครับ
และก็คุณโค้กซีโร่นะครับที่จัดมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟ by สิงห์มาวินที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทครับให้กับกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ
ในโอกาสนี้นะครับผู้จัดการแข่งขันมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟ by สิงห์มาวินนะครับก็จะนำโดยโค้กซีโร่นะครับ
แล้วก็ตัวแทนนะครับ
ตัวแทน
ตัวแทนของจากกาลครั้งหนึ่งไฟอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ
ครับ
สนับสนุนอุปกรณ์การกีฬามวยนะครับสนับสนุนอุปกรณ์กีฬามวยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนบาทครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือหนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โค้กด้วยนะครับจากกาลครั้งหนึ่งไฟครับเนี่ยครับกิจกรรมดีๆที่มีต่อสังคมนะครับ
ใช่ครับการจัดมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟ by สิงห์มาวินนะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับขอบคุณท่านผบนะครับขอบคุณคุณโค้กซีโร่เป็นอย่างสูงนะครับ
กระแสมันมันบีบผมเยอะบีบบีบบีบเล้าผมเยอะด้วย กระแสมันมันบีบผมเยอะบีบบีบบีบเล้าผมเยอะด้วยต่างคนต่างพูดถึงเสือต่างคนต่างพูดถึงผมแล้วผมแม่งแอบคาใจอยู่หน่อยนึงถ้าผมลองได้ทำอะไรทักอย่างผมจริงจังกับมันผมมีความเชื่อว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เพราะว่ามีสองมือสองเท้าเท่ากันในเมื่ออีกคนทำได้แล้วแล้วทำไมผมจะทำไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีสามมือใช่ไหมล่ะ
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยต้องอัดอัดให้ดีเลยอัดต้องอัดยาวๆเลยสิบแปดวันที่เหลือเราต้องอัด อัดทุกวันสิบแปดวันห้ามหยุดอยากขอบคุณนะครับช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ขอบคุณพี่หนึ่งสิงห์มาวินขอบคุณ U MUAY ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มายืนบนพื้นผ้าใบอันทรงเกียรติแห่งราชดำเนินทำให้สังคมเขามองพวกผมอีกแบบหนึ่งเราสักบนร่างกายเราสักที่ผิวหนังเราไม่ได้สักที่สันดานลงไปนะครับ
เข็มขัดเส้นนี้นับจากเวลานี้เลยผมจะซ้อมมากกว่าเดิมสองแรงเพื่อที่จะเอาเข็มขัดเส้นนี้ให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นเกียรติแล้วก็ผมจะภาคภูมิใจเข็มขัดเส้นนี้มาก เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมก็ขอไปขอไปขึ้นไปให้มันหายคาใจนิดนึงอ่ะ
ก็เลยอยากให้แอลซ้อมเยอะๆด้วยนะครับอยากให้แอลซ้อมเยอะๆด้วย ดูกำลังขาวิ่งเยอะๆหน่อยแอลนะฝากถึงแอล
ฝากแกไปทำการบ้านเหมือนกันว่าถ้าอ่อนซ้อมเหมือนคราวที่แล้วคราวนี้ผมบี้สามยกจำไว้เลยคือว่าชนะผมค่อยเลิกไม่ชนะกูไม่เลิกกับมันเนี่ยให้มันแบบว่าให้มันรู้ไปเลยว่าแม่งมึงได้กูต้องได้เหมือนกันประมาณนี้เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับขอบคุณครับ
สีสันปิดท้ายศึก U MUAY รวมใจคนรักมวยไทยในค่ำคืนนี้ คู่แรกครับมาดูนักชกวัย สามสิบสี่ ปี จากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเสือดุสิต
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายามทำเพื่อความสุขของทุกคนต่อไป ที่รอดมันเล่านี่แม่งก็บุญแค่ไหนละไอ้พวกที่แม่งแรงๆเฟี้ยวๆโป๊ะเฟี้ยวไงละ
แล้วก็คู่ชกของเสือดุสิตนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับก็คือเพื่อนรักของเขานั่นเองนะครับ
เคยเห็นเซ
แล้วก็เคยแพ้มาในไฟที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ วันนี้ต้องการแค่มือล้างตานะครับวันนี้ต้องการแก้มือล้างตาใหม่อีกครั้งครับ นักชกวัยสามสิบห้าปีจากเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ แอลโอรส
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ
เจ้าของฉายารถถังฝั่งธนครับ
ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายามทำเพื่อความสุขของทุกคน
นี่คือ ผลผลิตจากมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวิน
ต่อไป
ซีซั่นสองรอพบกัน
ที่รอดมันเล่านี่แม่งก็บุญแค่ไหนละ
เร็วๆนี้ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้เป็นกรรมการระพินสอบเหล็ก
อ่ะติดตามนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับมีผู้ติดตามนะครับ
กรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านประกอบด้วยกรรมการกฤษณะปทุมย่านกรรมการปรีชาสารกันและ
หลายสิบล้านเลยนะครับ หลายสิบล้านวิวเลยนะครับทาง YouTube
กรรมการศาสตราสุภาใส
ทางช่องทางของ YouTube เนี่ยต่างคนต่างมี เอฟ ซี นะครับอ่ะเชิญติดตามรับชมบนเวทีเลยครับ
มวยคู่นี้นะครับกติกาชกกันสามนาทีพักสี่นาที ตอนชกมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาดินีพักถึงเจ็ดนะครับแต่ว่าร่างกายทุกคนดีขึ้นครับ ชกสามนาทีพักสี่นาทีแล้วก็ชกกันสามยกรู้ผลครับ ถ้าชกมากกว่าสามยกเป็นลมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่เก้าในการถ่ายทอดสดนะครับแฟนมวยยังหนาแน่นหนาตานะครับเพราะว่า เอฟ ซี ของทั้งเสือดุสิตและก็ แอล โอรสมากันเพียบเลยและเป็นวาสนาของผมอย่างยิ่งครับวันนี้ได้มาบรรยายมวยกับออส เค โอ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ป๋องครับ
ครับเป็นเป็นวาสนาของผมมากเลย
ได้ได้ยินนะครับพี่ ผมเนี่ยมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิตคืออยากอยากจะพากย์มวยกับมิสเตอร์ป๋องสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับผม โอ้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากภาคมวยที่เป็นสีสันแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าชกกันจริงเจ็บจริงแน่นอนครับคู่นี้
อ่ะกติกาก็เรียนย้ำนะครับว่าชกสามยกเท่านั้นนะครับ ยกละสามนาทีพักสี่นาทีดูครับแหมไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะครับเป็นคู่มวยล้างตากันนะครับใครติดตามใน Facebook Fanpage U MUAY นะครับก็ช่วยกันกดแชร์นะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้จัดนะครับ เพราะว่ารายการใหญ่ๆแบบนี้นี่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินในยุคนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็บรรยากาศในสนามมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับแม้ว่าจะเดินทางมาถึงมวยคู่ที่เก้าแล้วนะครับแต่ว่าแฟนมวยยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมครับ
อ่ะมุมแดงมีสจต้งปาจีนครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ แอล โอ รถด้วยนะครับ อ่าส่วนน้ำเงินนี่คุณปองสายไหมนะครับถอดมงคลให้กับเสือดุสิต อ่ะแก้ได้ไหมครับหรือว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับติดตามกันเลยนะครับ
จะแค้นหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะครับคู่นี้ครับ เอาละครับแอน แอล เอลรถนี่ฝังแค้นหมักโหดนะครับ เพราะว่า โอเคแหละเพื่อนสนิทกันแหละแต่ว่า
ยกที่หนึ่ง round one.
สู้เพื่อศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวนะครับเป็นวาสนามากๆนะครับนอกจากออส เค โอ แล้วก็ยังได้ร่วมบรรยายกับ เอกชุมพร
ครับผม ว่าวันนั้นเนี่ยพี่แอลโอรสอ่ะ แหมไปล้มดอกสุดท้ายยกที่สามนะครับก็เลยแพ้มาครับวันนี้ก็ค้างคาใจพี่ป๋อง
อืม ครับ เอาละครับได้แก้มือล้างตานะครับอายุห่างกันสองปีนะครับ เสือดุสิตนี่เกิดที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับแต่ว่ามาโตมาโด่งดังที่กรุงเทพนะครับ เรียนที่เทคโนโลยีดุสิต ก็เลยตั้งชื่อว่าเสือดุสิตเป็นฉายาของเขา
กติกามวยไทยนะครับ ออกได้ทุกอย่างเลยครับมาเท้าเข่าศอกครับ สามยกครับแหมต้องผ่อนหนักผ่อนเบาให้เป็นนะครับไม่ใช่นักมวยอาชีพนี่ไปเร่งในช่วงต้นๆเยอะมีโอกาสหายใจทางปากได้นะครับในช่วงท้ายๆ
ครับผม อาจจะเป็นลมครับ เพราะว่าไม่ใช่มวยไทยอาชีพนะครับแต่ว่าทุกคนก็ จากมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวินนี่ก็มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีครับร่างกายโอเคเลยเข้าที่เข้าทางละ
โอ้โห บิดลูกนี้ครับแม่ บิดไปก่อนครับ บิดแล้วขอแตะนวมขอโทษขออภัยด้วยครับ ความเป็นมวยอยู่ที่เสือดุสิตแน่ครับแต่ว่าเรี่ยวแรงอยู่ที่แอลโอรสครับอย่างที่ได้เห็นในไฟท์ที่ก่อนหน้านี้ที่เคยเจอกันมาครับเตะซ้ายเจาะเตะขวาเจาะล่างครับแล้วแทงขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหนักมวยที่ว่าต่อยมันแล้วเนี่ยกองเชียร์มันกว่า
เอฟ ซี เยอะแหละครับทั้งเสือดุสิตแล้วก็แอลโอรส จะสังเกตนะครับยกต้นๆนี่ยังไม่ปล่อยของหรอกครับเพราะว่า สงวนพละกำลังไว้ก่อน
แหมระบบระบบการหายใจที่สำคัญมากนะครับ ต้องยืดหยุ่นเกมให้เป็นนะครับยกแรกเปิดมานี่แอลโอรสนี่ชวนทะเลาะเลยนะครับ เสือดุสิตมวยซ้ายเอ้าโหบวกบวกกันครับมาจังหวะกระโจนครับ โอ้โหคู่นี้นี่แฟนมวยลุ้นเลยครับเพราะว่ามีโอกาสไม่ครบยกเหมือนกันครับ
ตอนแรกที่คิดว่าไม่ปล่อยของเพราะเป็นมวยฝีมือที่ไหนได้กลัวว่า
จะหมดแรง
ครับผม
<laughs> ขยับเข้าไปนะครับแอลโอรสแม่แอลโอรสนี่เป็นการขึ้นเวทีครั้งที่สองในชีวิตของเขานะครับ ไม่เคยชกมวยมาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนสมัยหนุ่มๆนี่ข้างถนนอาจจะมีเยอะหน่อยหลายไฟท์
อาจจะมีบ้างนะครับ แต่นี่มาอยู่ในกติกามวยไทยครับ มาคู่นี้นี่บีบหัวใจครับถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุอานามประสบการณ์ครับและที่สำคัญดูดูรอยสักครับโอ้โหไม่มีที่ว่างเอาซ้ายไปทีนึงครับ
ก็
ว่าเตะแรงเหมือนกันครับพี่ป๋อง
ตั้งแต่ศีรษะจดข้อเท้านะครับ สักหมดครับ แม้แต่ตรงนั้นก็สัก
ตรงไหนครับ
หมดยกครับ ปุ้มปุ้ย น้องปุ้มปุ้ยนะครับออสเคโอครับรู้ใช่ไหมฮะรู้จักน้องปุ้มปุ้ยใช่ไหม
อ๋อรู้ครับรู้ครับผม
ยกที่สอง
อืม
ชอบด้วยนะ
ครับผม
Round two
อ่าผมชอบด้วยนะ กำลังทะเลาะกับเอกชุมพรอยู่
อ่า
นะครับ
อ่าแสดงว่าอีกคนหนึ่งก็ผมขอแล้วกันนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงยกที่สองนะครับ คู่สีสันนะครับที่จัดมาเติมเต็มให้กับแฟนหมัดมวยฮะวันนี้หลากหลายรสชาติเหลือเกินครับแอลโอรสครับเจอกับเสือดุสิตครับ
อ่ะเรียนย้ำนะครับว่ากติกามวยไทยนะครับชกสามยกนะครับ ชกสามนาทีพักสี่นาทีครับ อ่ายกแรกนี่เริ่มจะออกเจ็บๆนะครับยกนี้ยกสองนะครับ ดูจังหวะการชกตั้งรับของเสือดุสิตครับ เก๋าเลยนะครับคือเจ้าตัวน่าจะรู้แหละครับว่าอ่าแหมชี้ฟ้องอะไรครับ อะไรครับแหมมีฟ้อง อ่าจิตวิทยาด้วยครับโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาครับคู่นี้
อ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่มาเติมเต็มอรรถรสครับ จังหวะวงในครับ แม่โรมรันพันตูแต่ว่ายังไม่ค่อยถนัดนะครับ กรรมการจับแยกสับมือชกครับ แอลโอรสครับใช้ความหนุ่มความสดครับเดินบทเข้าหาเตะขวาให้บอง
โอ้โห เอาละครับพยายามบทนะครับ เสือดุสิตนี่วางแผนนะครับ คุยกับผมก่อนขึ้นชกบอกว่ายกสามจะลุยให้หนัก อ่าจะล่อให้แอลรถหมดก่อนครับ เขาบอกว่า เผื่อกรรมการจะได้หน้าแล้วลืมหลัง
อ่าแม่เป็นเป็นเอาแม่โดนหมัดเหมือนกันครับน่าจะเป็นแผนที่เสือดุสิตวางไว้ครับให้แอลโอรสนี่ออกเยอะๆครับ ให้เพลียก่อนครับ อ่ายังไงครับต้องดูมวยนี่มันแม่จะเก่งยกเดียวไม่ได้นะมันต้องต้องเก่งทุกยกด้วยครับ
คราวที่แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับหนึ่งสองไอ้น้องเตะมาเลยครับยกสามพี่เสือบอกว่าพี่ขอครับแข้งขวาหลุดไปครับดึงไว้ก่อน นี่ครับมาโต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับ ในอ่ะในอ่ะวงในครับ
คือในนี่เป็นของเสือแน่ครับ เป็นนักมวยที่เรียกว่าแหมชกไฟคลับนะครับ ในนี่โคตรเหนียวอะครับเสือดุสิตครับแต่ว่าวงในยังไม่เห็นครับตอนนี้ครับแลกแข้งกันก่อนนะ แอลรถเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ กรรมการรถพีก็สับมือชกแหม่หมัดไม่ถนัด
อ่ะพยายามจะชิงขึ้นคอนะครับเสือดุสิตแอลโอรสนี่ก็ยกครับมาเอาเด้งไปเด้งมามาดูครับดูในกันบ้างครับดูในกันบ้างครับตีไม่หยุดเลยครับ
เอาเอาเอาคอมาครับเอาคอมาครับ แม่ล็อกสะคอหายไปเลยนะครับ จังหวะล็อกวงในของเสือดุสิตนะครับ แอลโอรสก็พยายามเปิดเกมเดินเข้าหาแต่ว่าค่อยๆเดินเข้าไปครับพี่ป๋องครับ
เดินเร็วไม่ได้แหละครับเพราะต่างคนต่างเหนื่อยครับ แข้งซ้ายแม่ไม่ออกนะครับ แอลรถ เตะขวาครับแอลรถ ตัดล่างมาโอ้เกี่ยวเชือกไว้นะครับหมดยกที่สองครับพักก่อนครับ
นะครับส่งข้อความเข้ามา add ไลน์ไปนะครับ
ยกที่สามยกสุดท้าย
add ไลน์ U underscore S P O R T S เอาเงินรางวัลไปนะครับเอาของรางวัลไป
Final Round
ครับ
ใครคือคู่ดีเดือดที่สุดประจำค่ำคืนนี้ครับทายผลเข้ามาครับ
เอาละครับยกที่สามยกสุดท้ายนะครับคู่พิเศษนะครับคู่สร้างสีสันนะครับ เอาละครับยกนี้เสือดุสิตบอกว่าจะขย้ำให้หนัก
อ่ะไม่มีต่อเวลานะครับยกนี้รู้ผลนะครับว่าจะย้ำแค้นหรือว่าจะมาแก้มือได้ครับ สามนาทีสุดท้ายครับแอลโอรสกับเสือดุสิตภาคที่สองครับ มาทั้งคู่นี่ก็ ผ่อนผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นเลยนะครับเพราะว่าเคยชกกันมาแล้วครับ
ไม่ผ่อนไม่ผ่อนไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเป็นลมนะโอ้โดนซ้ายครับ จังหวะออกหมัดโดยสัญชาตญาณนะครับของแอลโอรส สร้างจังหวะกันนะครับ ยิ้มครับแอลโอรส
อย่าเรียกว่าผ่อนหนักผ่อนเบาครับเรียกว่าแวะหายใจครับ <laughs> เอายกสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยก็แบบแหม ลักษณะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันด้วยครับเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันนะครับ อ่าแข้งแข้งซ้ายไม่เต็มไม่เต็มแข้งครับ เจอหมัดของแอลโอรสครับ
ไฟนี้นี่แอลโอรสนี่มีหมัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเอาบิดมา ถ้าไม่มีเชือกล้มไปนี่เสียงดังสนั่นเลยครับตัวใหญ่ล้มดังด้วยครับ
โอ้โห เนี่ยครับ ว่างๆจากออกอาวุธก็มาขออนุญาตยืนหายใจหน่อยครับ เวลาสามนาทีมันช่างยาวนานเหลือเกินครับ กับคนที่ไม่ใช่มวยอาชีพนะครับตีเข่าซ้ายครับเสือดุสิตโอ้ถ้าเกิดเสือดุสิตนี่ควบตีเข่านี่มีโอกาสสูงมากนะครับ
ถ้าบอกให้แกต่ออีกสองยกน่าจะโกรธนะครับ <laughs> น่าจะโกรธกรรมการจับเวลาครับ คราวที่แล้วยกสามล้มดอกเดียวครับ แอลโอรสแพ้มาครับวันนี้ล้างตาได้ไม่ได้ เอาเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูครับ แต่ตอนนี้คือไม่รู้ว่าต่างคนต่างมั่นใจหรือว่าต่างคนต่างเหนื่อย
มา ต่างคนต่างบอกว่าพอแล้วพอแล้ว คือกูจะตายอยู่แล้วครับ <laughs> กูเหนื่อยมากแล้วครับ
กรรมการครับกรรมการบอกอย่าเพิ่งเหนื่อยอีกหน่อยสิ อีกสี่สิบวิ
ไม่คุณคุณน่ะเคยคนคนเคยชกมาเหนื่อยไม่เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยไหม
เคยขึ้นเวทีมา
แทบขาดใจ
<laughs>
นับถอยหลังเลยนะครับอีกสามสิบวิครับ
บางมัดคลองตันนะครับบอกว่าจะมาถอดมงคลเสือดุสิตแต่ว่าติดภารกิจแต่ว่าตอนนี้ดูทางโทรศัพท์อยู่ครับ แม่เสือก็ดูมั่นใจนะครับ แอลก็มั่นใจนะครับ แล้วกรรมการมองอย่างไรครับคู่นี้
อีกไม่กี่อึดใจนะครับเราจะได้รู้แล้วครับภาคที่สองจะจบลงแบบไหนครับ แอลโอรสกับเสือดุสิตครับมาตอนนี้แฟนมวยเสียงแตกเลยนะครับในโลกโซเชียลครับ
ผมเชื่อว่าใครแพ้ชนะโอ้โหดูวิดพื้นโชว์เลยครับแรงยังเหลือครับโอ้โห
Facebook
แล้วทำไมไม่
นี่ครับแล้วก็กราบกัน
แล้วทำไมไม่ออกอาวุธให้มันจนระฆังหมดยก
<laughs> ไม่มีแรงออกอาวุธแต่ว่าเอาอาการไว้ก่อน <laughs> เชื่อว่านี่คือสังคมแห่งการให้โอกาสนะครับ
ครับ อ่ะ ถูกต้องครับ
เวทีราชดำเนินแห่งนี้มวยไทยเปิดกว้างครับอดีตคุณเคยจะผิดพลาดอะไรเราไม่ไม่สนใจ
ใคร ใครชนะโอ้
โอ้โห
โอ้โห
เสือดุสิต
โอ้เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ
ผลการแข่งขัน เสือดุสิต นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของแอลโอรสไปอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เพื่อเป็นเกียรตินะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับ นักมวยคู่นี้ครับขอเรียนเชิญพี่มดสุรเดชนะครับผู้บริหารของยูสปอร์ตนะครับ ให้เกียรติคาดเข็มขัด แชมเปี้ยนเกียรติยศให้กับทางด้านของเสือดุสิตนะครับ เรียนเชิญพี่มดครับเรียนเชิญพี่มดบนเวทีเลยครับ
Test ห้าสี่สาม test
เอาละครับคู่นี้มี
ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน
รางวัลเข็มขัดแชมเปี้ยนเกียรติยศด้วยนะครับ
กรรมการศาสตราสุภาใส
test
ให้แดงยี่สิบแปดน้ำเงินยี่สิบเก้า กรรมการกฤษณัทบุญญาติให้แดงยี่สิบแปดน้ำเงินยี่สิบเก้า และกรรมการปรีชาสาวิกันให้แดงยี่สิบแปดน้ำเงินยี่สิบเก้า
อ่าก็ย้ำชัยได้อีกครั้งหนึ่งครับเสือดุสิต ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สีสันนะครับ แอลโอรสก็แค้นหนักกว่าเดิมครับ แต่ทั้งคู่ก็ ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่ใช่นักมวยไทยอาชีพนะครับก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะครับ ที่เหลือจากนี้ไปก็คือมิตรภาพ
ติดตามดูผลงานนะครับ ทั้งช่องทางใน YouTube นะครับและก็อีกหลากหลายเลยครับเสือดุสิต แอร์โอรส
อ่า
รอไปเลยครับวันนี้รอไปเลยครับคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนด้วยครับ
ครับอ่ะ มีป่องสายไหมนะครับแล้วก็ ชูทางด่วนครับมาร่วมแสดงความยินดีเอ็มพาราไดซ์ ก็มาด้วยนะครับแหม่คงคันไม้คันมือนะเอ็มนะ เก็บก่อน
เพื่อนๆมาให้กำลังใจกันเพียบเลยครับอ่ะป่องสายไหมออกจากถ้ำแล้วนะครับสปสายไหม
ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ ยินดีกับเสือดุสิตด้วย ซ้อมมาสามเดือนนะครับเสือดุสิต
สามวันไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
สามวันไม่ใช่
ไม่ถึงด้วย
<laughs>
ตีห้ายังเจอหน้ากันอยู่เลย
เออ ใส่บาตรใส่บาตร
<laughs> ครับ
อ่ะเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ส่งทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ
ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม